ใช้ยางในรถจักรยานยนต์เก่า นำมาตัดเป็นวง และเป็นเส้น จากนั้นนำยางในที่ตัดเป็นเส้น มาพันที่ด้ามมีดโดยการพันให้พันจากก้นมีดไปหาคอมีด สำหรับการพันด้ามมีดในแต่ละรอบ ให้ดึงรัดให้แน่น และจัดยางใน ให้เรียงตัวกัน อย่าให้ซ้อนทับกัน เมื่อพันไปจนถึงคอมีดแล้ว ให้ทำการ พันยางในกลับมาที่ก้นมีดอีกรอบหนึ่ง จากนั้น พันปลายยางในที่เหลือไว้ที่ก้นมีด แล้วใช้ยางใน ที่ได้ทำการตัดเป็นวงไว้ มาพันรัดไว้ที่ก้นมีดโดยการรัด ให้รัดจำนวนสองรอบ เพื่อที่ว่า ยางในจะได้แน่นไม่หลุด เมื่อแน่นแล้ว ก็สามารถนำมีดไปใช้งานได้เลยนะครับง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา ด้ามมีดพร้าลื่น หรือแข็ง เมื่อนำไปใช้งานแล้วเจ็บมือ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ